สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมา ปล่อยลูกปลาดุกผมเพิ่งไปซื้อมาใหม่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมจะเริ่มเลี้ยงจาก ตัวเล็กๆเลย นี่ซื้อมาใหม่100ตัว ผมจะเอาไปลงบ่อนู้นแหละ บ่อที่ทำใหม่ เดี๋ยวแช่ไว้สัก30 นาทีก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะปล่อยลง เอาล่ะ เรามาลองปล่อยกันดีกว่า เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ มันค่อยๆว่ายออกไปเอง จนหมดถุงนี่แหละไม่เทช่วย เดี๋ยวอนุบาลไว้ที่นี่ก่อน อนุบาลไว้สัก 4-5 วันนะเพราะบ่อนี้ <laughs> ยังแช่กล้วยอยู่เลยยังไม่ครบอาทิตย์ยังเอาลงไม่ได้ เดี๋ยวจะเอาไว้ในบ่อนี้ด้วย ชุดนี้แหละ แล้วก็จะโยก ในบ่อนี้ที่มันตัวเล็กๆ เอาไปไว้ใน อีกบ่อหนึ่ง และในบ่อนี้จะเหลือแต่ตัวใหญ่ๆเท่านั้น เพื่อรอขาย แบ่งมันออกมันจะได้โตๆ ออกมาแล้วนี่ไง หลังจากปล่อยแล้วผมจะไม่ให้อาหารนะครับ 2-3 วัน 2 วันนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวค่อยมาให้อาหารเขา ออกมายังไม่หมดเลย เต็มถุงอยู่เลย โอ้ปากถุงนี้ไม่เปิดเลย พอดีแวะไปแถวแถวบ่อก็เลยซื้อมาเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วไปแถวแถวฟาร์มเขา ไม่ได้ไปแถวแถวนั้นบ่อย เอ๊ะ ไม่หมดอีกแล้ว เดี๋ยวออกหมดแล้วเดี๋ยวมาดู ตอนนี้ก็ ลงหมดแล้วนะครับ100ตัว ตัวเล็กๆก็น่าจะอยู่ในบ่อนี้ได้อยู่ เพราะมันเป็นแค่การอนุบาลเล็กๆเฉยๆ ถ้ายังไงก็ ขอฝากคลิปไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย ช่อง Music Family ขอบคุณมากนะครับ